ฮ่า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  คุยกันประจำวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทาย สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะใน ช่วงนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยที่มาช้าไปหน่อยนึงนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการคุยกันประจำวันนะคะ รายการที่จะนำสาระดีๆมีประโยชน์มาฝากกันนะคะ เมื่อจะเป็นเรื่องของ ประวัติดารา บทความต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องผลมงผลไม้ หรือไม่ก็เรื่องของความบันเทิงอะไรต่างๆ ก็ จะนำมาฝากกันนะคะ วันนี้นะคะตรงกับวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นวันสำคัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วประเทศนะคะ เป็น วันคล้ายวัน พระราชสมภพของ สมเด็จพระราชินีนะคะ ก็ ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ มา เออ มามาเจอกันกับเรื่องสาระน่ารู้กันก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาใน ช่วงที่สองของรายการนะคะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า สาระความรู้และเปิดความเข้าใจ
พันนิดา เสวตาใส ช่วงปลายทศวรรษ เจ็ดสิบ มีนักร้องหญิงเอเชียหลายๆคน มีผลงานที่มาสร้างความนิยมในบ้านเรา เช่น แอกเนต ชาญ กับ เฟลิเซีย ทั้งคู่จากเกาะฮ่องกง และวิจี ชาวตากาล็อกผลงานเพลงที่แฟนเพลงในเมืองไทยชอบชอบกัน ก็เป็นงาน cover เพลงสากลทั้งสิ้น โดยนำเสนอในรูปแบบเพลงโฟล์กเป็นหลักถ้าต้นฉบับไม่ใช่เพลงที่เน้นเสียงงอคูสติกผู้เรียบเรียงดนตรีก็จะเรียบเรียงเพลงใหม่ โดยนำเสนอผ่านเสียงกีตาร์โปร่งเป็นหลัก ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน นักร้องหญิงของไทยที่พอจะเข้าข่ายเป็นไทยเดียวกันได้แก่พจนี อินทรมานนท์ซึ่งเป็นนักร้องเพลงโฟล์กประจำคอฟฟี่ช็อปและโรงแรม มาโด่งดังเป็นที่รู้จัก ก็จากการได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องวัยอลวน และรักอุตลุดพจนีเป็นเจ้าของเสียงเพลงระทมรักที่หลังๆยังได้ยินการนำมา cover อยู่บ้าง จนเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ทศวรรษที่ แปดสิบ ตอนต้นๆนักร้องหญิงที่มีภาพออกไปในโทนเดียวกับกลุ่มที่ได้กล่าวไปก็เห็นจะมีแต่พันนิดา เสวตาใส เอที่มีผลงานเป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมจากอัลบั้มและเพลงเปิดตัวคือเพลงเดียวได้สังกัดรถไฟดนตรีระยาวางภาพพันนิดาผูกไว้กับดนตรีโฟล์กในงานสองชุดแรก ก่อนที่จะปรับแนวเพลงมาเป็นป๊อปในชุดต่อต่อมาพันนิดา เสวตาใส เกิดวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่ ป สอง ขณะที่เรียนอยู่ชั้น ป สี่ ที่โรงเรียนราชินี มีการประกวดร้องเพลงสำหรับนักเรียนชั้นประถมในโรงเรียน จนเหลือสองคนสุดท้ายในรอบชิง คู่แข่งของ เอ อีกคนในขณะนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน คือ แอมสวลักษณ์ ลีลบุตร ที่กลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกสาว สาว สาวในเวลาต่อมา ขึ้นชั้นประถมเจดพันนิดาได้เรียนกีตาร์ที่โรงเรียนดนตรีสยามกลการ เมื่ออยู่ชั้นม หนึ่งโรงเรียนราชินีต้องการระดมทุนเพื่อหาเงินสร้างสวนขวัญ อาจารย์ลดาวัน สมศรี จึงทำเทปเพื่อหารายได้เข้าโครงการดังกล่าว จึงให้เอ และแอมเป็นผู้ขับร้องในเทปชุดนี้ ซึ่งมีเพลงเดียวได้ที่แต่งโดยอาจารย์ลดาวันรวมอยู่ในชุดนี้ด้วยทางโรงเรียนก็นำเพลงไปฝากเปิดตามรายการวิทยุในช่วงเวลานั้น รายการ Music Trend โดย คุณระยาได้ฟังเพลงนี้ก็ชอบ จึงติดต่อมายังอาจารย์ลดาวันเพื่อจะขอนำมาบันทึกเสียงใหม่ เพื่อออกขาย และให้พันนิดาเป็นผู้ขับร้อง แต่ทางบ้านของคุณเอไม่อนุญาตระยาเลยต้องพับโครงการนี้ไปก่อน พันนิดาสอบเข้าศึกษาในระดับอุดมศึกษาได้ที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะสังคมวิทยา และมานุษยวิทยา ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เข้าใจว่าสอบเทียบนะครับ คุณเอกเป็นนักเรียน ม ห้า รุ่นสุดท้าย ก่อนที่จะเปลี่ยนระบบการศึกษามาเป็น หมู่ ในขณะที่ศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งอาจารย์ลดาวันก็มี ไอเดียในการทำเทปขึ้นมาอีกจึงให้พันนิดาเป็นผู้ร้องนำและทำดนตรีโดยธีรศักดิ์อาจิมานนท์ทำไปได้สักพักทุนก็หมดอาจารย์ลดาวันเลยลองติดต่อไปทางระยะซึ่งมีความสนใจในเพลงชุดนี้อยู่ก่อนหน้าแล้วเทปชุดนี้เลยเดินหน้าผลิตต่อจนเสร็จและออกขายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ชื่อชุดเดียวดายซึ่งได้รับความนิยมแบบน้ำซึมบ่อทรายคือค่อยๆได้รับความนิยมและขายไปได้เรื่อยๆจนต้องออกชุดที่สองหลงรักเธอตามมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นการ cover เพลงเก่าอย่างเช่นหลงรักเธอของอิซึนและหลงและเพียงเดียวจากหนังรักทะเลนงานสองชุดแรกวางภาพพันนิดาไว้เป็นสาวโฟที่เล่นกีตาร์และร้องเพลงพันนิดามีเนื้อเสียงบางๆแต่หวานมากเพลงที่เข้าปากเธอส่วนใหญ่จะเป็นเพลงช้าแต่เนื่องด้วยเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวเมื่อรายการโลกดนตรีติดต่อให้ออกแสดงเธอก็ปฏิเสธไปรวมถึงรายการเกมโชว์หรือทอนโชว์ประเภทต่างๆจะไม่เห็นพันนิดาเลยเมื่อสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีระหว่างที่เตรียมตัวรอไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโตที่ประเทศสหรัฐอเมริการถไฟดนตรีก็ให้พันนิดาบันทึกเสียงงานชุดคิดถึงจังช่วงที่งานชุดนี้ออกวางขายเธอก็บินไปศึกษาต่อแล้วผลปรากฏว่าเพลงฉากสุดท้ายได้รับความนิยมสูงมากและกลายเป็นเพลงประจำตัวคุณเอมาจนถึงปัจจุบันฟังเพลงฉากสุดท้าย h t t p s colon slash slash w w w dot youtube dot com slash r v equal g w a หนึ่ง t n แปด k w t a และ list เท่ากับ p l r z i v m f ศูนย์ r สองที่สาม q e u o f r สี่ n แปด เจ็ดและ index เท่ากับแปดเพลงฉากสุดท้ายเพลงที่ห้าหน้า A ในชุดคิดถึงจังปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แรกเริ่มชุดนี้เพลงโปรโมทคือรักไร้ค่าคิดถึงจังพอสุขจุดสองห้าสามศูนย์ หนึ่งรักไร้ค่าสองวันที่ผ่านเลยสามแอบรักสี่มีฉันมีเธอห้าชาบฉากสุดท้ายหกคิดถึงจังเจงคืนนี้ยังมีดาวแปดรู้ใจตัวเองเก้ารักกว่าที่คิดสิบเหมือนกลจุดใบไม้ร่วงหลังจากนั้นพันนิดาก็มีงานออกมาเป็นระยะไม้ยมกโดยมีแฟนเพลงของเธอกลุ่มหนึ่งติดตามงานอยู่เรื่อยๆถึงแม้ยอดขายจะไม่เปรี้ยงงบร้างแต่คุณภาพของงานเพลงและการขับร้องของเธอไม่ทำให้แฟนเพลงผิดหวังปัจจุบันพันนิดาทำงานอยู่ที่ปตทศูนย์บริหารสัญญาสายการค้าระหว่างประเทศหมายความว่าปตทมีหน่วยงานซื้อน้ำมันดิบน้ำมันสำเร็จรูปแล้วเอาไปขายให้ลูกค้าหน่วยงานเอกเป็นคนจ้างเรือเพื่อไปขนส่งน้ำมันนั้นมาให้ลูกค้าล่าสุดในกรีนคอนเสิร์ตหมายเลขสิบเดลส์ลัฟซองกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ พันนิดาเป็นหนึ่งในนักร้องจากยุค แปดสิบ ที่ได้รับเชิญให้เขาร่วมแสดงด้วยเธอร้องเพลงเดียวดายและฉากสุดท้ายเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของเธอนับตั้งแต่ออกอัลบั้มชุดแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พี่เอ พันนิดา เซลตาใส พูดถึงชื่อนี้แล้ว ใครต่อใครคงต้องนึกถึงเพลงเดียวดายกับฉากสุดท้าย ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะทั้งสองเพลงนี้ เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากมายให้กับพี่เอ ยังไม่นับรวมถึงเพลงอื่นๆอีกหลายเพลงที่สร้างความประทับใจ และยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนเพลงในยุคเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แต่ก่อนอื่น เรามาฟังพี่เอเล่าให้ฟังกันก่อนดีกว่าแรกเริ่มเดิมทีนั้น พี่เอมีแรงจูงใจ หรือมีใครชักนำเข้ามาสู่วงการได้ยังไงคะ ตอนนั้นพี่เอยังเรียนอยู่ชั้นเมตรวันศุกร์ที่หนึ่งโรงเรียนราชินี เป็นช่วงที่โรงเรียนต้องการหาทุนเพื่อสร้างห้องสมุด ทางโรงเรียนก็เลยตั้งวงโฟกซองขึ้นมา เลือกเอาเพลงแนวเก่าๆมาร้อง แล้วก็อัดเทปขายในโรงเรียน เป็นการอัดเทปที่ระลึกเนื่องในวันครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของโรงเรียน ตัวพี่เอเองก็เป็นนักร้องนำของวง พอถึงเวลามีงานโรงเรียน ก็จะมีโรงเรียนในละแวกเดียวกันเข้ามาเที่ยวในงานด้วย วงโฟกซองเราก็ต้องออกแสดงด้วย ที่นี้ก็เลยดังกันในหมู่โรงเรียนด้วยกัน พอขึ้นนมวันศุกร์ที่สองวงดนตรีนี้ก็ออกเทปอีกชุดหนึ่ง คราวนี้เป็นการหาทุนให้หอสมุดวชิราวุธานุสรณ์ จุดเริ่มต้นเรียกว่าจะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่าพวกนักเรียนก็ส่งเทปชุดที่ระลึก เจ็ดสิบห้า ปีไปให้คุณระยา ซึ่งตอนนั้นจัดเพลงสากลอยู่ ก็ให้เลือกเปิดเพลงสากลจากเทปชุดนี้ด้วย เป็นการโปรโมทงานโรงเรียนด้วย ซึ่งคุณระยาก็เต็มใจโปรโมทงานนี้ให้ด้วย พอคุณระยาได้ยินเสียงนักร้อง ก็เกิดความสนใจ เอาเทปไปปรึกษาคุณทวีพงษ์มณีนิน ก็ได้รับคำตอบมาว่าผ่าน เสียงดี เป็นนักร้องได้ คุณระยาก็เลยติดต่อกลับมาจะให้ออกเทปเลย ปรากฏว่าคุณพ่อไม่อนุญาต บอกว่ายังเด็กอยู่ ต้องเรียนหนังสือก่อน เรื่องอัดเทปในตอนนั้นก็เลยต้องพักไว้ก่อน แค่จุดเริ่มต้น ก็ได้เห็นกันแล้วว่า พี่เอมีแววที่จะเป็นนักร้องอาชีพตั้งแต่ยังเด็ก แต่เมื่อสถานการณ์ไม่อำนวยในตอนนั้นทำให้พลาดโอกาสไป หลายคนคงกำลังอยากรู้ว่า แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักร้องของพี่เอได้เริ่มขึ้น ซึ่งพี่เอก็ให้ความกระจ่างมาว่า โอกาสที่จะได้ร้องเพลงตามที่ชอบน่ะ มาถึงเอาตอนที่อยู่ปีหนึ่งธรรมศาสตร์ ตอนนั้นคุณครูลดาวัน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง และควบคุมการซ้อมของวงโฟกซองโรงเรียนราชินี จะแต่งเพลงไว้เยอะ เป็นคนแต่งเพลงเดียวได้ด้วยนะ ก็จะคัดมาสิบกว่าเพลงให้ร้อง ทำ demo แล้วก็มีดีเจคนหนึ่งสนิทกับครูลดาวัน เอา demo เนี่ยไปหาผู้สนับสนุน ก็ไปเจอเอาคุณระยาเข้า ทีแรกคุณระยายังบอกเลยว่า คุ้นๆเสียงนี้นะ แต่ก็สนใจ และตอบรับที่จะทำเพลงด้วย ตอนนั้นคุณพ่อก็อนุญาตให้ทำเพลง แล้วย้ำด้วยว่าให้ทำชุดเดียวนะ ก็รู้สึกดีใจว่าจะได้เข้าห้องอัดแล้ว เพลงชุดแรกนี่ก็มีเพลง เดียวดายด้วย ปรากฏว่าเกิดดังเรียงงบร่างเลย ก็เลยได้ทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วย ตามปกติของการเป็นนักร้อง เมื่อออกผลงานแล้ว ใครต่อใครก็หวังที่จะได้ออกคอนเสิร์ต เพื่อจะได้โปรโมทผลงานของตัวเอง โดยเฉพาะในยุคนั้น เวทีโลกดนตรีเป็นเวทีที่ศิลปินแต่ละคนใฝ่ฝันที่จะได้แสดง นอ เวทีแห่งนี้ ซึ่งพี่เอก็สร้างความประหลาดใจให้กับพวกเรา ด้วยการพูดถึงเรื่องนี้ว่าสำหรับพี่เอเองนั้น กลับไม่เลย ไม่เคยคิดที่จะไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต เป็นนักร้องคนเดียวที่ไม่ยอมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเลย ไม่ชอบด้วย จริงอยู่ว่าชอบที่จะร้องเพลงออกอัลบั้ม แต่ไม่ได้นึกอยากเป็นนักร้องเต็มตัว ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นพี่เอตามสื่อทีวี นอกจากแค่ในมิวสิกวิดีโอเท่านั้น อย่างนี้แล้ว ผลงานชุดต่อต่อไป ยังมีออกมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ หรือเปล่า และได้รับการตอบรับเหมือนชุดแรกไหมคะ ทิ้งห่างจากชุดแรกประมาณปีหนึ่ง ถึงได้ออกอัลบั้มชุดที่สองออกมา ชื่อชุดหลงรักเธอ ซึ่งชุดนี้ก็จะเหมือนกับว่าถูกคนรอบข้างผลักดันให้ร้องเพลงแล้ว เพลงในอัลบั้มชุดนี้ก็จะหยิบเอาเพลงเก่าบ้าง เพลงในละครมาร้องบ้าง ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ทำให้เสียความมั่นใจไปเหมือนกัน จากช่วงเวลานี้ก็เตรียมตัวจะไปเรียนเมืองนอก ก็เลยคิดว่าจะไม่ร้องแล้ว แต่ก็ถูกคะยั้นคะยอว่าให้ทำเถอะ ก็ยอมทำ ชุดนี้มีชื่อว่าคิดถึงจัง อย่างนี้แล้ว ผลงานชุดต่อต่อไป ยังมีออกมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ หรือเปล่า และได้รับการตอบรับเหมือนชุดแรกไหมคะ ทิ้งห่างจากชุดแรกประมาณปีหนึ่ง ถึงได้ออกอัลบั้มชุดที่สองออกมา ชื่อชุดหลงรักเธอ ซึ่งชุดนี้ก็จะเหมือนกับว่าถูกคนรอบข้างผลักดันให้ร้องเพลงแล้ว เพลงในอัลบั้มชุดนี้ก็จะหยิบเอาเพลงเก่าบ้าง เพลงในละครมาร้องบ้าง ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ทำให้เสียความมั่นใจไปเหมือนกัน จากช่วงเวลานี้ก็เตรียมตัวจะไปเรียนเมืองนอก ก็เลยคิดว่าจะไม่ร้องแล้ว แต่ก็ถูกคะยั้นคะยอว่าให้ทำเถอะ ก็ยอมทำ ชุดนี้มีชื่อว่าคิดถึงจัง แล้วเขาก็เอาผลงานเพลงไปออกในรายการวิทยุที่พี่จอดจัดอยู่ จะว่าไปแล้ว ชุดนี้จะมีเพลงเพราะหลายเพลงนะ แล้วทางค่ายๆก็ตั้งใจโปรโมทเพลง รักไร้ค่า แต่เพลงที่ดังกลับเป็นเพลง ฉากสุดท้าย ซึ่งจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ชอบโปรโมทผลงานเพลงเอาเลย พออัดเสียงเสร็จก็ออกเดินทางเลย ทั้งๆที่วันเดินทางยังถ่ายวิดีโอไม่เสร็จด้วยซ้ำ ไม่ได้ติดตามเลยว่าผลตอบรับต่ออัลบั้มชุดนี้เป็นยังไง แต่ก็มาแปลกใจที่ช่วงนั้น มีจดหมายจากแฟนเพลงตามไปถึงเมืองนอกเลย แต่ละฉบับก็พูดถึงแต่เพลงชุดนี้ว่าเพราะมากบ้าง ชอบมากบ้างล่ะ ก็เลยได้รู้ว่าเพลงชุดนี้ได้รับผลตอบรับดีมาก ถึงกับมีโทรศัพท์จากสื่อมวลชนทางนี้ติดต่อสัมภาษณ์กันทางโทรศัพท์เลย พอซัมเมอร์ปุ๊บ คุณระยะก็ตามตัวกลับมา บอกว่าไม่กลับไม่ได้แล้ว ต้องออกงานโชว์ตัวบ้าง ช่วงนั้นกลับมาเมืองไทยหนึ่งเดือนนี่ ออกงานทุกวัน แล้วก็อัดเทปชุดใหม่ด้วย คือ ชุดข้ามฟ้ามาฝาก ขากลับไปเรียนต่อนี่ เรียกว่า ขึ้นเครื่องก็ต้องนอนตลอดเลย เหนื่อยมาก ตอนนั้นถึงกับออกปากว่า ไม่ไหวแล้ว ไม่ร้องแล้วล่ะ พอหลังจากออกเทปสี่ชุดนี้แล้ว ก็ออกอัลบั้มรวมฮิตหนึ่ง สองสองชุดนี้นี่ยังขายได้จนป่านนี้เลยนะ พี่เอยังลำดับถึงผลงานของตัวเองชุดต่อไปให้ฟังอีกว่า ถึงตอนนี้อัดเพลงไทยไปสี่ชุดแล้ว ก็รู้สึกเบื่อ อยากเปลี่ยนแปลงบ้าง เลยขอทำเพลงสากล ซึ่งก่อนจะทำก็มีบางคนสบประมาทเอาเหมือนกันว่าแน่ใจแล้วเหรอว่าจะทำได้ดี ซึ่งตัวพี่เอเองก็มีความมั่นใจอยู่แล้วว่าจะทำได้ ก็เลยได้ทำออกมาเป็นชุด Back to the Old Days เป็นเพลงสากลโฟล์กซอง เลือกเอาเพลงของ Peter Mary ปรากฏว่าผลตอบรับค่อนข้างดี ก็เลยรอดตัวไป แล้วหลังจากนั้นก็เลยทำเพลงสากลตามออกมาอีกสองชุดพร้อมกันเลย คือ In the Mood I I I หลังจากทำเพลงสากลมาสักสามชุด ทางค่ายก็มาคุยว่า เพลงสากลน่าจะพอก่อนนะ เดี๋ยวแฟนๆเพลงจะลืมซะ ก็เลยหันกลับมาร้องเพลงไทยอีก เพลงที่ออกมาก็จะเป็นแนวเดิมๆแล้วนะ เป็นเพลงแต่งใหม่ทั้งหมดชื่อชุดใจสองดวง กับเติมเชื้อไฟ แต่ผลตอบรับของเพลงทั้งสองชุดนี้ก็ยังไม่สามารถเทียบเท่าเพลงเดียวดายกับฉากสุดท้ายได้ พี่เอก็เลยมาคิดว่า ถ้ายังอยู่อย่างนี้ต่อไป คงจะไม่ดีนักเป็นแน่ ถ้าคิดจะร้องเพลงให้ได้ดี ตัวพี่เอเองก็น่าจะมีส่วนร่วมมากกว่านี้ ทั้งในเรื่องการเลือกเพลง และในเรื่องการตัดสินใจในเพลง เพราะเพลงที่พี่จะร้องนี่ ถ้าตัวพี่ไม่ชอบเพลงแล้ว คนอื่นจะชอบได้ไง ตอนนั้นเลยตัดสินใจหยุดทำเพลงซะก่อน คือเป็นการรอที่จะได้เพลงที่ถูกใจด้วย แต่ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ ยังมีงานประจำที่ทำอยู่น่ะ ช่วงเวลานั้น เดินไปตามถนน หรือที่ไหนก็ตาม เจอใครที่จำได้ก็จะมีแต่คำถามว่า ไม่ออกเทปแล้วเหรอ ไม่ร้องเพลงแล้วเหรอ ก็เลยมาคิดว่า ก็ยังมีคนอยากฟังเพลงของเราอยู่นะ
ครับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุยกันประจำวันนะคะ วันนี้ ก็ อ่า จะจบรายการเร็วกว่านิดนึงนะคะ วันนี้ตอนช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ อากาศ ร้อนนะคะ สักครู่ค่ะ มีสายใคร
ต้องการให้คุณเข้าร่วมการโทรด้วยเสียงปฏิเสธ ห้องนอน วานต้องการให้คุณปฏิเสธ วางสายแล้ว หน้าจอล็อก
อ่าพอดีขออภัยด้วยนะคะฮะพอดีสายเข้า ในช่วงที่จัดรายการนะคะ ต้องขออภัยด้วย เอาละค่ะวันนี้ก็ลารายการไปก่อนนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระ ศรีศรีรัตนตรัยนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆพระองค์ จึงปกปักรักษาคุ้มครองคุณผู้ฟังทุกท่านให้อยู่ดีมีความสุขนะคะ กับวันหยุด ของสัปดาห์นี้นะคะ เอาละค่ะ ก็ จบรายการไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะคะ วันนี้ก็รับ โอกาสเขาเรียกอะไรคืออากาศร้อนน่ะ นะ อากาศร้อนกันทั่วหน้าเลยนะคะ เอาละค่ะ ลาจริงๆละไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ